วันนี้เราจะมาทำอะไรกินดีวะ เบื่อวันนี้ก็จะมา ทอดเฟรนช์ฟรายกินแล้วกันนะวันนี้ก็ เดี๋ยวขั้นแรกอ่ะ เราต้องหาวัตถุดิบก่อนเพราะตอนนี้ผมมีแค่มือเปล่าๆอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเสกมันมา
อ่ะได้
เอา
เสกได้ด้วยเหรอ
อะไรวะมันต้องมีอะไรบ้างวะทอดเฟรนช์ฟรายอ่ะ
กระทะ
กระทะใช่ไหมอ่ะมากระทะมาเฮ้ยชุบโอ้โห กระทะโคเรียคิงซะด้วยโอเคแจ๋ว แล้ว ต้องใช้อะไรอีกอะ
ถ้าไม่มีตะหลิวก็ตักไม่ได้เลย
เออตะหลิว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 ไหนวะ มาแล้วตะหลิว โหมีสนิมหน่อยนึงนะโอเค
แล้วจะทอดยังไงอ่ะ
อะไรอีกอะมันต้องมีอะไรวะน้ำมันปะ
เราไม่มี
น้ำมันอยู่ไหนอะ
เออ
เสกน้ำมันก่อน มาแล้วอันนี้เป็นน้ำมันพืชนะครับ ตามรกตอีกเช่นเคยเขาไม่ได้สปอน
อ้าว แล้วมันจะสุกยังไงอ่ะ
อ่ะแล้วไงต่ออ่ะ
เราจะสุกยังไงอ่ะ
เอ่อเอ่อวัตถุดิบเอ่อเป็นไฟเป็นไฟเป็นไฟ
เสกเตาดิ เออมา
เป็นไฟมา โอ้มาแล้วทำไมเป็นไฟเหี่ยวจังวะ ทอดได้ไหมนะจาน
ทั้งไปอีก
ใช่เหรอ
ได้ทั้งแล้วได้อยู่
โอเคแค่นี้แหละพอแล้วมึนเหนื่อยหนักมือนี่ดูเรียวๆเลย
โอ้ย
ไอ้นี่เพาะทานแล้ว
เด็ก
น้องไม่ไหวแล้วน้องบอกน้องกูไม่ไหวแล้วกูเล่นอะไรเนี่ย
เออ
ตั้งก่อน
อ่ะไม่ไหวแล้ว
น้องบอกว่าจะทอดได้หรือยังเนี่ย
เฮ้ยวันนี้เรามาอยู่กับใครเนี่ยเฮ้ย แนะนำตัวหน่อยดิ
สวัสดีครับผมครับเป็นรุ่นขาขย่งครับ
อ่าวัยรุ่นขาเย่งนะครับใครที่เคยดู
อ่าใครจำหน้าได้นะ เคยแข่งรถกับน้องพี
อ่านั่นแหละที่เสียตังค์พี่สามพันอ่ะ
เออ เองเสียให้น้องสามพันไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ เฮ้ยคนนี้มาเนี่ยเอ๊ะไอ้วัยรุ่นตกเบ็ดนี่ นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อโต๊ะครับ
เอ๊ะชื่อตัวครับอ่ะทอดดิทอดเป็นปะ
ไม่เป็น
ไม่ต้องแดก
รอแดกอย่างเดียวเลยน้องกูโอเคเดี๋ยวขั้นแรกอ่ะเดี๋ยวพี่จะใส่น้ำมันลงไปก่อน อ่า ได้หมดเฮ้ยทำไมพวกเองตั้งใจกันจังวะ
ลุ้นมา สายตาทุกคนคือลุ้นมากเลยอะแค่เทน้ำมันนะเนี่ย
อืม คือรอกันกินอย่างเดียว
มันไม่ได้ร้อนลุ้น มันไม่ลุ้นมันรอกิน
ของเขา
อ๋อ
เชฟกระทะห้าง
ของเรา
ของพี่เชฟกระทะหลุด
เฮ้ยยังไม่หยุดขอก่อน
จานพอปะอันนี้พี่ซิ่งก็เพิ่งไปแข่งวิบากมาเลยใช่ไหมพี่ วันนี้สดๆเลย
กลับมาแม่งมันก็ไม่ให้พัก มันต้องให้มาทำนี่ต่ออีกโอ้โหทั้ง ยัง
ทำไมมันนิ่งจังวะ
แต่พอน้ำมันมึงลงกระทะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยพี่ น้ำมันปลอมปะเนี่ย มันไม่เดือดเลย
ยังไม่ร้อน
เฮ้ย โอ้ตกใจคิดว่าจะทอดมือตัวเองซะแล้ว
อ่ะทุกคนเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะคะ ได้กินแน่
อ้าวพรุ่งนี้เลยเหรอ
โอเคจัดไปครับทุกคนสวัสดีสำหรับวันสำหรับคลิปนี้ก็ลากันมาแต่เพียงเท่านี้นะครับไป
โอเคปิดคลิป อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะครับที่เราเตรียมไว้ น้ำจิ้ม
เขาเรียกซอสมะเขือเทศ
โอเคนี่จะเป็นซอสที่เราเตรียมไว้นะครับอันนี้จะเป็นโลซ่านะของโลซ่าอันนี้เขาก็ไม่ได้สปอนนะครับอันนี้ผมซื้อเอง เป็นซอสมะเขือเทศนะครับแล้วก็อันนี้เป็น
อ๋ออ๋อครีมกันแดด
เอ้ยไม่ใช่พี่มันเหมือนอยู่นะ ไหนลองลองลองทาย
เออครีมกันแดด
เออลองทาย
เออ
บอกไว้เลยนะ
ไอ้โต๊ดมาข้างนึงเออ
เออ
เออมาไอ้โต๊ดมาเร็ว
ได้ครีม
อ่าครีมกันแดดนะครับอ่ะ
รู้ปะ
อันนี้เป็น
โอ้
ครีมกันแดดส่วนผสม
ตาตาอะไรตาอะไร
ห้าสิบ เอส พี เอฟ นะครับอ่ามามามาครีมกันแดดอ่า
เอาเอาเอาข้างโค้งหน่อยโค้งหน่อย
โล
โอ้ยังไม่ติดเลย
เฮ้ยมีมาร์กด้วยนะมาร์ก charcoal เอาเปล่า
นี่นะ
มันจะบูมไหม
ไม่บูมหรอก
ไม่บุ้มหรอก
โอ้ม
อุ้ยเอาว่า มันเดือดอันนั้นเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ยมันหมุนยากจังวะ
โอเค ตะหลิวไปไหนวะ
อืมเดือด
โอ้ อันนี้คืออะไรหิวเหรอ
กับผมนั่งรอสักแต่
รอไปก่อนไอ้เหี้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เมื่อไรเฟรนช์ฟรายจะสุก ฉันหิวแล้ว
ไอ้ที่จะจ้างร้อยเลย
เฮ้ยตอนนี้มันเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มจะแข็งแล้วว่ะ
แล้วท็อป
อะไรแข็ง
เป็นไฟพี่
อ๋ออ๋อ
เอาซอสมาซอสไหม
มันบีบมาแล้ว
มามามา
บีบแล้วบีบ
ซอสชีสอีกที อืมนั่นแหละสวยน้อง กลมกล่อมเชื่อพี่ทุกคน สุกแล้วเนี่ยเซตแรกเซตแรก
เอ็ม
เด็กๆมันน่าจะหิวกันแล้วว่ะผมดูทรงแล้วว่ะ โอเคดูเรื่อง
ไม่ไหม้หรอ
เดี๋ยวเขย่าก่อนเผื่อน้ำมันอันนี้มันอมอยู่ โอเค
โอ้
อืม
บอย
เป็นไงอันนี้เป็นมือที่สามนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยนั่นเพราะว่าตอนนี้มันยังอ่อนตัวอยู่
เป็น
เราต้องใช้พวกเขา
อืมเฮ้ยอยากลองชิมว่ะเป็นไงวะ
ลองก่อนชิ้นหนึ่ง
อ๋อ อ๋อร้อนไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ทำอะไรอ่ะท็อป
นะครับพี่
ที่นั่งเหรอ
โอ้ยังไม่ทันเสร็จเลย
โอ้โหเอาเรื่องผัดกันบ้าง พี่เนมทอดแทนพี่แล้วตอนนี้ โอ้ยพี่เนมทอดน่ากินมากเลยพี่ เอาเฮ้ยเอา ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นลมแล้วพี่เนมทอดเร็วๆดิ น้องเป็นลมแล้ว
มันโทษพี่ไม่ได้ต้องโทษต้องโทษไฟแล้วล่ะ
โอ้โหไฟมันไม่ค่อยแรงเนาะ
โอ้โหของไฟไม่แรงเอามือจุ่มเข้าไปดิ
อืม
มันแรงแล้วแหละ แต่น้ำมันเหมือนมันน้อยไป
เออท็อปเองเองเป็นลูกมือช่วยหน่อยดิ
เทน้ำมันให้พี่หน่อย
ค่อยๆดินนะอย่าเทตู้
อืม ดูท่าดูท่าดินน้ำมัน
กระทะ ดินข้างกระทะลงไป
กระเด็น
ใช่ใช่มันจะได้ไม่อม
โอ๊ยมันไม่กระเด็นหรอกเอ็งกลัวอะไรขนาดนั้นวะ บุ้ม
กูชอบท่าเทน้ำมันน้องมันว่ะ ได้ไหม
โบ๊ะบ้าแล้วพอ
เป็นไงโอเคไหมถือว่าผ่านไหมเฟรนช์ฟรายพี่อะ เป็นไงโต๊ด
ผ่าน
ผ่านใช่ป่ะอือหือ
ขาดอยู่อย่างนึง
อืม
น้ำ
เออเออว่ะ ไม่ไม่ไม่พี่มีน้ำอยู่น้อง
โอ้
มรกตสีเขียว
น้ำมัน โออิชิซะด้วย
ใช่ลองกินดูโออิชิอร่อยอร่อย
โต๊ด ลอง ลองกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจ
มันน้ำมันน้องพี่รอเล่น เอ็งคือว่าเอ็งสองคนนะใครตกปลาเก่งกว่ากันวะ
หืม
เฮ้ยเอ็งยอมเหรอ เอ็งยอมไม่ได้นะเอ็งเป็นลูกน้องพี่อะโต๊ด
ไอท็อปไอไอท็อปนี่มันเด็กทางเพเนี่ย
วัดกันเลยดีกว่า
เฮ้ยใช่เหรอ
ได้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องเปลี่ยนเหยื่อไม่ยังได้ปลาเลย
โอ้โห รู้ไหม feel เหมือนอะไรอะเหมือนแม่ทำกับข้าวให้ลูกกินตอนนั้น
ใช่
อ้าวทุกคนตบมือ เอ้ย
ฉันมีลูกเยอะเหลือเกิน
เร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว
<laughs> มีเร่งด้วยวะ ใกล้แล้วน้องใกล้แล้วใกล้ได้กินแล้ว เอาเฮ้ยหลับไปแล้วเหรอมาทุกคนตอนนี้เฟรนช์ฟรายแล้วก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวมาลองชิม่กันก่อนเลย
นี
เฮ้ยอะไรพี่
ดูดิเห็นปะ
พี่ผมขอชิมชิ้นหนึ่งดิพี่ ขอชิมด้วย
อือหือ
อืม
เฮ้ยผมขอกัน
อืม
มาไอ้โต๊ะ บอกเลยน่าจะอร่อย ขอมะเขือเทศด้วย เอายังไม่แกะด้วย
เหี้ยอะไรวะนะ
แกะไงวะ
เรียบร้อย
เหี้ยอะไรวะน่ะ
บีบเลยบีบเลยราดแบบเยอะๆอะ
อือหือดู
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วดู
ของดีด้วย
โอ้โหแล้วดู
เมื่อกี้ได้ชิ้นเดียวเอง
อือหือ
เฮ้ย
ที่แกะไงวะ
โอ้โห
เห็ดผมไม่แกะแม่งละ
หมดแล้วเป็นไฟกู โอ้โหอังกินไม่เผื่อพี่เลยวะอ่ะ มา
บีบแล้วบีบแล้ว
มา มาใกล้มาใกล้ตอนมาใกล้อาปาก
เรียบร้อยเออ
เอออาปาก หิวนะใช่ไหมนี่แน
โอ้โหเรียบร้อย
่เออ เอ้ายำลงมิดเลยน้องจัดไป ไม่กินเป็นไฟยังไงให้กูไม่อยากกินวะ
นั่งเรือพี่
เออโอเคพอไหมพอไหม
พอไม่พอใส่ใส่
เอาอาปากไปพอ อืมอิ่มเปล่ามา
อิ่มอิ่ม
อ๋ออิ่มเหรอ มีมีแบบมีนี่ด้วยมีชะงักด้วย อือหือ ไม่กินเป็นไฟยังไงให้กูกูไม่อยากกินวะ กูอิ่มเลยอ่ะกูเอียนเลยอ่ะ
อือหือ
ยิ่งกว่าปอบเลย
พี่ว่าเองไม่ใช่มนุษย์ว่ะพี่ว่าเองน่าจะเป็นปอบหยิบอ่ะ อือหือ
พี่ยกให้บอกดิ
อือหือ
พี่ยกให้เลยถ้าขนาดเนี้ย
เอาเลยน้องเอาเอาเอาให้อิ่มเลยเด้อเดี๋ยวพี่รอกินกระทะนี้ก็ได้
เรากินกระทะโอเคเดี๋ยวเฟรนช์ฟรายพี่กินเอง
กูกินซอสอย่างเดียวก็ได้วะนี่ โรซ่า อืม
หยิบไม่ออก
เข้าจมูก
โรต้านั้นปลากระป๋องมาสิ
ไม่ใช่โรซ่าซอสมะเขือเทศนี่
อ๋อ
นี่นะครับผมหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะครับ
พอเขาไม่ซับ
โรซ่าซอสมะเขือเทศ
โอ้น้ำก็ไม่มีกินเดี๋ยวก็ติดคอตายแล้วครับนะอืม
อันนี้ยังไม่ได้เล่นเกมเลยนะเองกินกันเกือบหมดแล้วอะ คือพี่จะมีเกมมาให้เล่นเว้ย คือเองต้องโอน้อยออกคือถ้าใครไม่เหมือนเพื่อนแตกต่างจากเพื่อนคนนั้นชนะ แล้วได้กินเฟรนช์ฟรายประมาณสองวิเดี๋ยวเราจะมีกรรมการนับก็คือพี่เนม
หนึ่งสองแข่งเนี้ย
นี่
อ่าหนึ่งสองเองต้องกินให้ทันนะ
นี่กรรมการ
คือไวนะหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวพี่อ่ะ
โอ้
มันยำรวมมิตรก่อน
เฮ้
โอ้โห โอ้โห
โอเค
เราถ้ากูไม่
โอ้ยมือชา
อ่า โอ้น้อยออก
สาม
โอ้โหโต๊ะได้กินนับหนึ่ง
หนึ่งสองหมด
อ่าโอเค โอเคได้กินไปคำหนึ่งถือว่า อ่อน มา เอาน้อยออก ออก
หนึ่งสอง
โอ้น้อยออก ออก
หนึ่งสอง
มันมีคน มันมีคนไม่ได้กินอยู่คนเนี่ย
เอานะ มันไม่เอาละน้อยแล้วมันเคี้ยวตุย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 อยู่แล้วนะ
พี่เนมนับดีกว่า
เอาละน้อยออก หนึ่งสอง
ไม่แดกเลย
หายร่วงหมดแล้ว
โอละน้อยออก ออก หนึ่งสอง
อย่างนี้กินได้ด้วยเหรอ
อยู่ที่มือก็กินได้นะคะถือว่าหยิบออกไปแล้ว
อืม
อ้าวอย่างนี้เราเอาอย่างนี้เลยอ่ะ
แป๊บนึงขอคูดาวแป๊บนึง
ได้
ห้ามหยิบกระมัง
อ๋อ <laughs> หลานก็หยิบฟรีเลย
มันจะมีอยู่คนหนึ่งตอนเนี้ย
เสื้อเสื้อเสื้อแดง แจ็คแปโพ
ยังไม่ได้
เอานะโอละน้อยออก หนึ่งสอง
อะไรวะ
เอานะพร้อมโอละน้อยออก หนึ่งสอง
ใช่เหรอ
โอ้โหโอ้โหโอละน้อยโอละน้อยโอละน้อยออกหนึ่งสอง
โอ้ยร้อน
โอ้ยทำไมมันกำใหญ่กันจังเลยวะ
กินได้หมดกันด้วยนะ
โอ้ยเอาละโอละน้อยออกโอ้ยหนึ่งสองเอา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 มือไหนโอละน้อยเอาโอละ
โอ้
อ้าว
น้อยโอละน้อยออก เอาต้นโอสอง เอาอีกเอาอีกโอละน้อยออก หนึ่งสอง
ว่ากินไม่หมดปรับโทษดีกว่าวะ
เออ
เอาอีกเปล่า หรือจะปล่อยให้น้องกินก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้ำมาคูดาวเฮ้ยแป๊บนึง โอเค
เฮ้ยมันกูดาวนางกันจังวะ
โอ้ยเชียมันกินเหมือนให้อาหารหมาเลยวะ
ไอที่กินนะน้อยไอที่ล่วงอะ
นี่
ค่อนข้างมาก
ไม่เดี๋ยวมันก็มีหมามากินใช่ปะ
ดูนี่ มีมีอยู่แล้ว
ใช่
ก็ที่นั่งกินนี่ก็หมา
โอเคพร้อมยัง
โอละน้อยออก หนึ่งสอง
ชักเริ่มไม่หยิบแล้ว
โอละน้อยออกหนึ่งสอง โอละน้อยออก
อืม อะไรอะท่าอะไรน่ะ อ๋อคือกำไม่ได้แล้วหมดแล้ว
ไม่ต้องนับแหละแค่นั้นมันก็ยัดไม่ลงแล้ว
กูไม่ได้กินแล้วไอ้เหี้ยพี่ดูดินี่
เรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
และเด็ดแล้วตากล้องที่แดกอะไร
ทอดสิบนาที หมดภายใน
เข้ามา
สองวิ
หมดแล้ว
สุดท้ายทอดแทบตายสุดท้ายไม่ได้กินสักชิ้น
กูเหมือนเป็นปอบมาตอนเนี้ย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พอแล้วไม่ถ่ายแล้ว
เอาอีกไหม
กูรู้สึกว่า มันเริ่มไม่ใช่รายการแล้วตอนเนี้ย
เอาอีกไหม
เหมือนกูเชิญปอบหยิบมาเนี่ยดูดิสภาพแต่ละคนน่ะ ดูหน้าท็อปดิ
ท็อปมีไฟด้วยเหรอ
คิดไม่ออกเลย
โอเค
อี พี หน้าจะทำเมนูอะไรดี
ไก่ใต้น้ำ
พิซซ่า
โอ้โหพิซซ่า มึงดูพิซซ่านะขนาดเป็นฟาร์มเมียขนาดนี้
ทำ
เอ้ยไม่ไม่ไก่ เอ เค เอฟ ซี
ฮะโอเคไปก่อนจะลาคลิปให้น้องๆปิดคลิปกันดีกว่าพูดปิดคลิปให้พี่หน่อย
พูดพูดพูด
ฝึกทำดิท็อป
ท็อป
ท็อปมันน่าจะเป็นอยู่
ปิดคลิป
พูดยังไงนะ
ไอ้โต๊ดเพิ่งสอนไปวันเนี้ย
ขอลาจบเพียงเป็นเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบไลฟ์เพียงนี้นะฝากติดตามช่องพี่พีรีแรกด้วยครับ
พีรีแลบนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ไปกลับไปกลับอาบน้ำ
เอา
อ่ะ
แล้วแล้วใครเก็บวะ
เอา เอาไปเอา
เอาเก็บด้วย
ไม่ใช่ผม
เอา
เอ้า
ไม่ใช่ผม
ไปเอา เอาอะไรวะ
ขอเรื่องคนท้ายแก้วด้วย
เอาไปลุกกันไหมเอาไปพวกเราไปไปไปเนี่ยไป
ดูท่าไม่
สรุปเหลือกูคนเดียว